วันนี้เรามาดูการ เข้าผนึกคุนดุนกันนะครับ ผนึกคุนดุนหรือ Kundun Seal นั่นนั่นเองนะครับ Kundun Seal ก็เดี๋ยว เราลองเข้ากันเลยนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ dungeon ลับนะครับคลิกแล้วก็ challenge นะครับ เข้าไปมานะครับนี่นะครับโอ้ก็เป็นเวทีกลมๆอยู่ตรงกลางนะครับ มอนเริ่มมานะครับ ตัวละครผมก็สู้แล้วครับสู้แล้วครับนี่สู้แล้วสู้แล้วโอ้โหเป็นงูนะครับรูปงูนะครับ dungeon อันนี้เป็น dungeon ที่เสียอ่า ห้าร้อยนะครับอ่าหกร้อยนะครับ ห้าร้อยหกร้อยนะครับก็คือมีคนที่อ่าครบ อ่า ในเวลาที่กำหนดนะครับก็เลยมี dungeon นี้ขึ้นมานะครับ นี่นะครับกำลังตีใหญ่เลยนะครับก็จะเห็นว่าปุ่มอัญเชิญพร้อมแล้วนะครับพี่เคยพี่ตรงนี้ผมเรียกเลยนะครับเสียหนึ่งพันเรียกปุ๊บนะครับก็ตอนนี้เราได้พลังผนึกเราอยู่ที่เลเวลสามแล้วครับสามแล้วครับเมื่ออ่าสังหาร monster เพิ่มขึ้นนะครับพลังผนึกก็จะเพิ่มขึ้นพอเพิ่มขึ้นอ่าเพิ่มขึ้นสามแล้วครับเลเวลสามนะครับหินก็ค่อยๆตกนะครับหินศักยภาพอาวุธนะครับเอาไว้อัปเกรดอาวุธหรือเปล่ามีเกราะกับอาวุธนะครับเท่าที่เห็นตกลงนะครับตกลงนี่มีเกราะกับอาวุธนี่เลเวลสามนะครับ monster เปลี่ยนไปครับอ่าตัวละครเอลเอลผมก็ยิง <laughs> สมันทะแลกเหมือนกันนะครับ ก็สู้ตายนะครับสู้ตายก็ค่อนข้างที่จะนี่ครับตอนนี้ max แล้วครับ max พอ max ปุ๊บนะครับตัวสีทองจะออกมาครับโอ้โหนี่มาออกมาแล้วครับออกมาแล้วโอ้โหเขาบอกว่าถ้าตัวสีทองเนี่ยมันจะ drop ของเยอะนะครับเห็นไหมครับได้หลายอันนะครับนี่นี่นะครับก็มีหินศักยภาพอาวุธครับหินศักยภาพเกราะนะครับค่อยๆออกมาออกมาออกมานะครับออกมาก็เป็นเวลาสัก นิดหน่อยนะครับก็จะเริ่มลดลงแล้วนะครับก็จะเปลี่ยนนะครับตัวสุดท้ายจะจะรู้สึกว่าจะเป็นบอสใหญ่นะก็จะเยอะนะครับ นี่ โอ้โหตัวตัวตัวเดิมออกมาแล้วครับตัวงูเหมือนตัวเริ่มแรกแล้วครับ งูนะครับงูมาแล้วงูมาแล้วนะครับ เอลเอลผมก็โดนกระเด็นกระดอนไปอยู่ขอบขอบแล้วครับเริ่มออกขอบขอบแล้วนะ ก็ปล่อยไปครับปล่อยไปเอลเอลนะครับเอลเอลปล่อยเอลเอลไปนะครับไม่อยากอ่ารบกวนการสู้นะครับรบกวนการสู้ไม่ได้นะตอนนี้อัญเชิญใกล้อีกทีแล้วครับมีศูนย์ศูนย์แล้วพร้อมเรียกก็คลิกเลยนะครับอัญเชิญมานะครับอัญเชิญบอสมานะครับ อัญเชิญบอสมาบอสมาบอสมา ออกมาไหมเมื่อกี้ไม่ออกนะครับ ออกมาไหมถ้าออกมาเนี่ยจะเป็นตัวที่ให้ หินศักยภาพเยอะที่สุดนะครับประมาณ ห้าหรือไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าห้าหรือเจ็ดนะครับ ครับก็ตอนนี้เราเลเวลสามนะครับเลเวลสามออกตีตีตียิงยิงยิงไส้แตกหมดแล้วครับไส้แตกหมดแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราเติมพลังให้นะครับเป็น <laughs> เอาสู้สู้นะครับกำลังสู้ๆอยู่เลยนะครับ ก็ monster จะออกมาสี่ทิศทางนะครับสี่ทิศทางมาเจอกันตรงนี้นะครับบอสตายนะครับบอสตายได้หลายอันเลยนี่นี่แล้วก็หมายแล้วครับหมายแล้วครับเราเลเวล max นะครับ max ออกมานี่พวกนี้ max นะครับ ตัวเก่งว่างั้นครับตัวสีทองเนี่ยในขณะเดียวกันเนี่ยของก็ตกดีด้วยนะครับของตกดีนะครับ แต่ก็เห็นยังยังไม่เห็นตกเลยนะ นะเดี๋ยวก็คงมานะครับเดี๋ยวคงมาเอาแล้วครับนี่ตัวทองมาสีทองสีทอง โอ้โหสีสวยงามมากนะครับสีทองเนี่ยนั่นตกไปหนึ่งเม็ดนะครับ เป็นหินศักยภาพของอ้าวตัวงูมาแล้วครับงูมาแล้วงูกลับมาที่งูเหมือนเดิมนะครับงูเหมือนเดิมนะครับ ตึ๊ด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 นะ ก็ใกล้แล้วครับใกล้จะพร้อมอัญเชิญอีกแล้วนะครับเหลือ level up แล้วนี่ level up เนี่ยครับอ่า level up แล้วนะครับ ก็อัพง่ายนะครับในนี้เพราะว่านี่เราต้องอัญเชิญอีกแล้วครับอัญเชิญนะครับอัญเชิญมา ปั๊บอืม ไปเลยนี่ครับบอสตายครับ <laughs> ตกหลายชิ้นเลยนะครับบอสตายนะครับ บอสเมื่อกี้ตายไปนี่แล้วก็ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับออกมาชื่ออะไรไม่แน่ใจนะเหมือนผึ้งเลยนะครับเหมือนผึ้งผึ้งโบราณหรืออะไรไม่แน่ใจครับเป็นก้อนเหมือนก้อนหินนะ เหมือนก้อนหินไม่ใช่เหมือนผึ้งมันหมดไปแล้วนะครับมันเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปเรื่อย นะครับ ตัว อะไรสักอย่างเดี๋ยวจะเล่า <laughs> เดี๋ยวถ้าทราบเพื่อนๆทราบว่ามันตัวอะไรเนี่ยนะครับรบกวนคอมเมนต์ให้นิดนึงครับนี่ออกมาแล้วออกมาแล้วนี่ออกมาสี่ทิศทางนี่นี่ตัวบอสตายอีกแล้วครับนี่บอสตายนะครับบอสออกมาแล้วก็ตายนะครับแล้วจากนั้นก็เป็น อ่า ตัวสีทองออกมาอีกนะครับออกมาอีกแล้วออกมาอีกแล้วนะสีทอง ออกมาโหยิงกันไส้แตกเลยครับนี่แล้วก็ หินก็ร่วงเรื่อยๆครับร่วงเรื่อยๆมาอีกแล้วได้อีกแล้วครับแหม ได้อีกแล้วเรารอรอลุ้นว่ามาอีกแล้วนี่ครับนี่นี่หนึ่งหนึ่งเม็ด success นะครับ success ที่ อี เอ็กซ์ พี หกสิบเจ็ด เทราไบต์นะครับเทรานะครับ อ่า โอ้โหนะครับได้ก็ มาดูที่ว่าหินมันหน้าตายังไงนะครับอืมอ๋อมาอัพนี่ครับใช้สำหรับอัพ อันนี้จะมีหินสองอย่างมั้งเดี๋ยวผมขอปิดก่อนยังไม่อัพนะครับยังไม่อัพนะครับเราไปดูหินกันว่ามันมีกี่แบบนะครับนี่ อ่านี่มันมีนะมันมีรูปหัวกะโหลกอ่ะรูปหมวกอยู่ตรงนี้กับรูปดาบก็น่าจะอัพคนละแบบกันนะตัวนี้น่าจะอัพที่ ชุดนะครับอันนี้น่าจะอัพที่อาวุธนะครับเพราะมันมีรูปอาวุธนะครับ เราลองดูครับใช้นะครับ อ่ะ ก็อาวุธ แต่ทำไมมาเลือกมือให้ผม <laughs> อาจจะเป็นเงื่อนไขบางอย่างนะครับอาจจะเป็นเงื่อนไขบางอย่างที่ อัพมือได้อ๋ออันนี้เลเวลสามเลเวลสี่ล่ะ เลเวลสี่อัพอัพไม่ได้ครับ อ๋ออัพได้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 ครับ แต่แต่เลเวลสามลองดูสิ เออได้ก็ได้เหมือนกันนะ แต่มันมาขึ้นจุดนี่แดงๆที่เลเวลสี่ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วก็ อาจจะเป็นไปได้ว่านี่ผมอัพไปแล้วนะครับแล้วก็มันต่อด้วยตัวนี้หรือเปล่าไปแล้วอันนี้ก็คืนค่าหนึ่งเลเวลเนี่ย ก็คล้ายๆกับว่ามีสีเหลืองอยู่ตรงนี้ ก็คล้ายๆกับว่าอัพไปแล้วเอาผมลองดูไม่ยากครับแค่ลองดูอัตราสำเร็จอ้าวต้องใช้ต้องใช้ของด้วยนะครับต้องใช้ของอ้าวอันนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ บวก สี่สิบเป เปอร์เซ็นต์ ใช่หรือเปล่าดูอีกทีหนึ่งครับ อัตราความสำเร็จจะเพิ่มขึ้นเมื่อใส่สอง option อี เอ็กซ์ เอ่อ หนึ่งอุปกรณ์ที่เลือกอัตราความสำเร็จ สี่สิบ บวก หกสิบ ก็เป็นร้อยนี่ครับนี่นี่สองอันรวมกันก็เป็นร้อยเอาลองดูอัพเลยครับปั๊บ โอเคนะครับก็อัตราความสำเร็จการโจมตีใหม่เพิ่มขึ้นบวกห้าร้อยนะครับ โจมตีสำเร็จนะครับไม่มิสนั่นเองนะครับ อ๋อก็จะได้มีตรงนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับนี่คืนค่าหนึ่งเลเวลเนาะอ๋อแสดงว่า คำอันที่มีคืนค่าหนึ่งเลเวลนี่คือถูกอัพไปแล้วนะครับอันที่ยังไม่มีก็คือยังไม่อัพนะครับเดี๋ยวผมอัพที่อาวุธนะครับ อาวุธอ๋อไม่พอครับอาวุธตรงนี้ไม่พอ ก็เป็นเกราะผมลองมาคลิกที่อาวุธนี่มันสีแดงครับไม่พอครับ อันนี้ก็อันนี้ได้นี่ครับเอออันนี้ได้อันนี้ได้เราก็อัพแต่ว่า มันแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเราไม่มีของแล้วนะครับเอาไว้ก็มีของค่อยอัพกันครับ ขอขอบคุณที่ติดตามชมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยครับ